ดาวเตะเรอัลมาดริดยอมแขวนสตั๊ดที่นี่แม้ต้องเป็นโกล ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เสียบเสาสองขอเสนอ ดาวเตะเรอัลมาดริดยอมแขวนสตั๊ดที่นี่แม้ต้องเป็นโกล ข่าวจากฟอบเปิดเผยว่าดาวเตะของเรอัลมาดริด เอดูอาร์โด คามาวิงกา ได้แสดงความปรารถนาที่จะแขวนสตั๊ดกับทีมนี้ โดยให้สัมภาษณ์กับเทเลฟุตและมีรายงานว่าเขายินดีจะเล่นในตำแหน่งใดก็ตามที่ทีมต้องการ แม้กระทั่งตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ตาม คามาวิงกา ซึ่งย้ายจากแรนมายังเรอัลมาดริดในปี 2021 ด้วยมูลค่า 34 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 31 ล้านยูโร ได้แสดงฝีมือจนได้เป็น 11 ตัวจริงของสโมสรแห่งนี้ อย่างรวดเร็ว ฤดูกาลแรกของเขาที่สโมสรได้คว้าแชมป์ลาลีกาและแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก นอกจากนี้เขายังได้รับการต่อสัญญาจากประธานสโมสรฟลอเรนติโน เปเรส ให้ถึงกลางปี 2029 ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นและความต้องการของสโมสรในตัวเขา ในการให้สัมภาษณ์ คามาวิงก้ากล่าวว่า ถ้าเขาต้องการให้ผมเล่นเป็นผู้รักษาประตู ผมก็จะเล่น และเสริมว่า ถ้าผมสามารถจบอาชีพการเล่นฟุตบอลที่เรอัลมาดริดได้หรือไม่แน่นอน ผมต้องการที่จะจบชีวิตการเล่นฟุตบอลที่นี่เรอัลมาดริดเป็นความฝันของทุกคน เขายังกล่าวถึงความสำคัญของการรักษาสภาพร่างกายให้แข็งแรง และการทำงานหนักในโรงยิมเพื่อรักษาความยาวนานในอาชีพการเล่นฟุตบอล อีกทั้งยังได้พูดถึงคาร์โล อันเชลอตติ โค้ชของเขา ว่าได้ให้คำมั่นว่าจะเต้นรำด้วยกัน เมื่อเขาทำประตูได้ในครั้งถัดไปสำหรับเรอัลมาดริดที่กำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาล คามาวิงก้าเน้นย้ำว่าเป้าหมายคือการชนะทุกอย่าง ทั้งลาลีกาและแชมเปี้ยนลีก และเขายังมุ่งมั่นในการแสดงผลงานเพื่อทีมชาติฝรั่งเศสในยูโร และโอลิมปิกที่จะถึงนี้ โดยยืนยันว่าหากชนะยูโร เขาจะย้อมเส้นผมของเขาเป็นสีธงชาติฝรั่งเศส ในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง การมีนักฟุตบอลที่มุ่งมั่นต่อสโมสร เป็นเรื่องที่หาได้ยากตัวอย่างเช่น เอดูอาร์โด คามาวิงกา ที่แสดงให้เห็นถึงความภักดีต่อเรอัลมาดริด เรายังพบเห็นเรื่องราวคล้ายกันในตัวของผู้ที่ใช้เวลากว่า 2 ทศวรรษกับสโมสรเดียว และสตีเวน เจอราร์ดที่ลิเวอร์พูลเป็นตำนานแห่งความภักดี ในยุคสมัยที่การย้ายทีมเป็นเรื่องปกติ การมีผู้เล่นที่ยึดมั่นกับสโมสรหนึ่งนั้น กลายเป็นเรื่องที่ชวนให้น่าประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจ การประกาศของคามาวิงกาไม่เพียงแต่ยืนยันความมุ่งมั่นของเขาต่อเรอัลมาดริด แต่ยังเป็นการย้ำเตือนถึงคุณค่าของความภักดีในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ และเป็นแรงกระตุ้นให้นักเตะรุ่นใหม่ ทบทวนค่านิยมในอาชีพการเล่นของตนเอง ในแง่มุมของการพัฒนาและความมุ่งมั่น คามาวิงกาย้ำความสำคัญของการดูแลร่างกายและการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคริสเตียโน โรนัลโด ที่มีอาชีพการเล่นที่ยาวนานและประสบความสำเร็จ เขากล่าวว่า ความยาวนานในอาชีพคือสิ่งสำคัญที่สุด และนั่นหมายถึงการทำงานหนักในโรงยิม และดูแลร่างกายของเรา ในขณะเดียวกัน อันเชลอตติ โค้ชของเขาที่เรอัลมาดริดก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเขา คามาวิงกาเผยว่า ค้ชได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเต้นรำด้วยกันเมื่อเขาทำประตูได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นครอบครัว และการสนับสนุนภายในทีม คามาวิงกาตั้งเป้าหมายที่จะนำเรอัลมาดริดสู่ความสำเร็จมากขึ้นในอนาคต พร้อมกับความหวังว่าจะได้รับการจดจำเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสร การมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขาสะท้อนให้เห็นถึงความรัก และความภักดีที่มีต่อเรอัลมาดริดอย่างไม่มีข้อสงสัยสำหรับเอดูอาร์โด คามาวิงกา ดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ของเรอัลมาดริด ความมุ่งมั่นที่จะปิดฉากอาชีพการเล่นฟุตบอลในถิ่นซานติอาโก เบนาเบล นับเป็นเรื่องราวที่หลายคนในวงการฟุตบอลต่างให้ความสนใจ เนื่องจากไม่บ่อยครั้งที่จะมีนักฟุตบอลประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการใช้ชีวิตค้าแข้งที่สโมสรเดียวตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยที่การย้ายทีมกลายเป็นเรื่องปกติ เกร็ดความรู้จากข่าวนี้ คือคามาวิงกามีการพัฒนาอาชีพที่เร็วและมั่นคง ภายใต้การดูแลของคาร์โล อันเชลอตติ และได้รับความเชื่อมั่นจากฟลอเรนติโน เปเรส ด้วยการต่อสัญญายาวถึงกลางปี 2029 สิ่งนี้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของเขาและความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตำนานของสโมสร แม้ในยามที่โลกฟุตบอลเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ด้วยภาพลักษณ์ที่น่าทึ่งในการเป็นนักฟุตบอลที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่ง แม้กระทั่งผู้รักษาประตู เขาพร้อมทุ่มเทให้กับสโมสรที่เขารักอย่างไม่มีเงื่อนไข ความมุ่งมั่นนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง และความรักในสโมสรเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่จะรักษาคุณภาพ และสภาพร่างกายให้อยู่ในระดับสูงสุดเสมอ อ้างอิงจากคำพูดของคริสเตียโน โรนัลโด ที่เขานับถือ เราอาจเห็นได้ว่าการทำงานหนักและการดูแลตัวเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และความยาวนานในอาชีพ คามาวิงก้าไม่เพียงแต่มีความฝัน แต่ยังมีแผนและความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเป็นจริง การกล่าวอ้างถึงการเต้นรำกับคาร์โล อันเชลอตติ เมื่อทำประตูได้ ยังเพิ่มเติมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างผู้เล่นกับโค้ชซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมที่เข้มแข็ง ความเชื่อมั่นและความตั้งใจนี้ของคามาวิงก้าเป็นแรงบันดาลใจไม่เพียงแต่สำหรับเพื่อนร่วมทีม แต่สำหรับแฟนบอลเรอัลมาดริดทั่วโลกอย่างไรก็ตาม ในวงการฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความฝันนี้ของเขาจะเป็นจริงหรือไม่ ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองต่อไป การเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสกับเรอัลมาดริดไม่เพียงแต่สะท้อนถึงฝีเท้าของเอดูอาร์โด คามาวิงกาแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นและความตั้งใจของเขาที่จะประสบความสำเร็จในถิ่นซานติอาโก เบนาเบล อย่างไม่มีข้อสงสัย ความสามารถในการเล่นหลากหลายตำแหน่งของเขาไม่เพียงแต่เป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับคาร์โล อันเชลอตติ แต่ยังเป็นการยืนยันว่าคามาวิงกาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับทีมในทุกสถานการณ์ เขาได้กลายเป็นหนึ่งในดาวเตะหลักที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในการแข่งขันสำคัญและนับเป็นแกนหลักในอนาคตของสโมสร ทัศนคติแบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนในสโมสร แต่ยังเป็นการยืนยันถึงภาพลักษณ์และค่านิยมของเรอัลมาดริดที่ต้องการนักฟุตบอลที่มีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความสำเร็จของทีมอย่างไม่มีข้อแม้ ในวงการฟุตบอลไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าแน่นอน แต่สำหรับเอดูอาร์โด คามาวิงกา ดาวเตะของเรอัลมาดริด ความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับสโมสรจนกระทั่งแขวนสตั๊ดนั้น เป็นสิ่งที่แน่นอนไม่แพ้กัน ตั้งแต่การย้ายมาจากแรนด้วยมูลค่าที่สูงลิ่ว คามาวิงกาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่สั่นสะเทือนใจคนด้วยการคว้า ดับเบิลแชมป์ในซีซั่นแรก เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับทีมนี้ ไม่ว่าจะต้องเล่นในตำแหน่งใดก็ตาม คำมั่นสัญญาของเขาในการอยู่กับเรอัลมาดริดจนกว่าจะเลิกเล่น รวมถึงการยอมรับที่จะเล่นแม้กระทั่งในตำแหน่งผู้รักษาประตู หากมันจำเป็น เป็นสิ่งที่แฟนบอลไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆเรอัลมาดริดและผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอล ความทุ่มเทและความรักต่อสโมสรของคามาวิงกานี้เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและความรู้สึกของคุณลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เราต้องการทราบว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขา และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อสโมสรแห่งนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ